โคกหนองนาโมเดลค่ะ
โคกหนองนาโมเดล อันนี้เป็นงานอะไร งานรวมๆเนี่ย
งานมันเป็นงานอ่าฝึกวิชาชีพเหมือนเป็นฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังเนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้ทำจากเรือนจำข้างในนะครับ
ครับผม
ขาย
ผู้ต้องขังครับ
อ๋อ เปิดขายทุกวันหรือว่ายังไง แนะนำท่านผู้ชมหน่อย
ทุกวันนะครับ
เปิดทุกวัน
ร้านร้าน
อ๋อ
แต่นี่เรามาจัดตรงนี้งานในงาน
จัดโชว์
ครับผม
อ๋อ สวยมากครับผมฝีมือดีนะเนี่ย <laughs> แล้วใครเป็นคนสอน
ก็เจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่อ๋อก็เรียนเชิญข้างนอกมาฝึกให้
ครับ
อ๋อ
ก็มีมั่งครับ
มีครูนะ
ส่วนมากจะเป็นในศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน
อ๋อครับ โอเคครับผม โอ้นี่โต๊ะไม้อะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นไม้ประดู่
มากนะครับ มาสนับสนุนฝีมือแรงงานนะครับผมผู้ต้องขังเรือนจำนครพนมนะครับผม ฝีมือจากผู้ต้องขังนะครับอันเนี้ย สวย นี่ครับ พระธาตุประจำวันเกิดนะครับผม ช่วยกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับบ่าวเดชนครพนมนะครับ ผมจะพามาเที่ยวนะครับผม งานอะไรครับ
โคกหนองนาโมเดลค่ะ
ฮะ
โคกหนองนาโมเดลค่ะ
โคกหนองนาโมเดล อันนี้เป็นงานอะไร งานรวมๆเนี่ย
งานมันเป็นงานอ่าฝึกวิชาชีพเหมือนเป็นฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เกี่ยวกับวิชาชีพ
เกี่ยวกับวิชาชีพ
ค่ะ
ในเรือนจำนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นคนทางเรือนจำใช่ไหม
ใช่ค่ะคนนี้เป็นผู้ต้องขัง
ผู้ต้องขัง
เสื้อเหลือง
อ๋อ อันนี้ผู้ต้องขัง อ๋อ ประพฤติดีถึงได้ออกมาอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อ แล้วน้องเรามาจากไหน
เออหนูทำงานที่นี่
ทำงานที่นี่ อ๋อ
อยู่จุดคัดกรองค่ะ
อยู่คัดกรองอ๋อโอเคครับผม นี่ครับมาดูอันนี้ก็เป็นขาย ขายใช่ไหมอ๋อ นี่ครับ คนไหนสนใจก็มาดูได้นะครับ เรือนจำนครพนมนะครับผม อันนี้ทำจากเรือนจำข้างในนะครับ
ครับผม
ขาย
ผู้ต้องขังครับ
อ๋อ เปิดขายทุกวันหรือว่ายังไง แนะนำท่านผู้ชมหน่อย
ทุกวันนะครับ
เปิดทุกวัน
ร้านร้าน
อ๋อ
นะครับแต่นี่เรามาจัดตรงนี้งานในงาน
จัดโชว์
ครับผม
อ๋อ สวยมากครับผมฝีมือดีนะเนี่ย <laughs> แล้วใครเป็นคนสอน
ก็เจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่อ๋อก็เรียนเชิญข้างนอกมาฝึกให้
ครับ
อ๋อ
ก็มี ก็มีมั่งครับ
มีครูนะ
ส่วนมากจะเป็นในศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเข้ามา
อ๋อ ครับ โอเคครับผม โอ้นี่โต๊ะไม้อะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ครับ
ไม้ประดู่โอ้สวยมาก ราคาเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวนี้
นี่ครับใครสนใจก็มาดูได้นะครับผมเรือนจำนครพนมนะครับผม ผู้ต้องขังนะครับผม ฝึกอาชีพนะครับผมออกไปจะได้มีอาชีพติดตัว ไม่มีราคาตัวนี้เนาะ
ตัวนี้หมื่นห้าครับ
อ๋อประมาณอันนี้ไม้ประดู่เนาะ
ครับนี่ไม้ประดู่
นี่ไม้อะไรครับผมตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นไม้จามจุรี
ไม้จามจุรี
ครับ
อ๋อราคาแปดพันบาท
เก้าอี้สี่ตัวครับ
อืมรวมเก้าอี้ด้วยนะนะครับผมราคาเนี้ยตัวนั้นหมื่นห้า
ครับ ครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ครับ
ต่อราคาได้ไหมถ้าเขามา
พอพอพอได้ครับพอได้
มา มาคุยกันเนาะ
ครับผม
อ๋อสวยมาก
กันได้
ไม้จามจุรีเนาะเนี่ย
ครับไม้จามจุรี
อ๋อจามจุรีหนานะเนี่ย
ครับ
นะครับผม อันนี้จะเป็นพวกอะไรครับผม
ไม้แกะสลักไม้ทั่วๆไปนะครับ
อ๋อ นี่ครับสวยมากนะครับ มาสนับสนุนฝีมือแรงงานนะครับผมผู้ต้องขังเรือนจำนครพนมนะครับผม ทำได้สวยงามมากนะครับผม มีศิลปะนะครับผมออกมาจะได้มีอาชีพติดตัวนะครับผมดีนะครับอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าอยู่ข้างในก็ว่างๆเยอะก็ฝึกอาชีพกันนะครับผม เนี่ยสวยมากเลย แกะสลักเป็นรูปพระธาตุพนมนะครับผมพันสองร้อยบาท เป็นกระจกก็มีนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นกระจกนะครับ ใส่กรอบไม้นะครับผมพันห้าร้อยบาท นี่ครับมีหลายแบบโอ้ไม้ตากผ้าก็มี ไม้ตากผ้าก็มีไม้ตากผ้าเท่าไหร่ครับผู้คุม
พันสองครับ
พันสอง
ครับ
ไม้ดูเหมือนกันเหรอ
เป็นไม้ อะไรไม้ คล้ายๆไม้ประดู่แต่เป็น
อ๋อ
ไม้เสียงฟางอะไรนะครับ
อืมอันนี้อะไรเนี่ย
กระเช้าครับ
กระเช้าอ๋อร้อยห้าสิบบาท
ครับ
เก้าอี้ก็มีเก้าอี้อันเท่าไหร่ครับผม
ตัวสูงนี้
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบตัวเล็กสี่ร้อยห้าสิบครับ
นี่ครับเก้าอี้นะครับผม สวยมาก มาโยกมานั่งก็มีสามพันสองร้อยบาทไม่แพงนะเนี่ยไม้แท้นะ
เป็นไม้ประดู่ครับตัวนี้
เออถูกมากเลย สนับสนุนฝีมือแรงงานด้วยนะครับผม โอเคเราไปดูข้างในต่อนะครับ ฝีมือแรงงานนะครับผมจากผู้ต้องขังนะครับล้วนๆนะ อ๋อ สวยมากเลย อันนี้ก็ผู้ต้องขังทำเหรอ โอ้ ออกมามีอาชีพติดตัวเลยนะเนี่ย ดีมากเลยดีมาก ดีมากเลยนะครับผม ฝีมือจากผู้ต้องขังนะครับอันเนี้ย ฝีมือดีมากนะครับผมนี่เป็นลายรูปพระธาตุพนมนะครับผม อันนี้จะเป็นการ เขาทำยังไงสลักเหรอ
ครับเขียนด้วยปากกาครับ
อ๋อเขียนด้วยปากกา เอาภาพจริงมาวะภาพว่างั้นเถอะหรือว่ายังไง มีไหมตัวอย่างตัวอย่าง นี่ครับ อันนี้จากผู้ต้องขังนะครับปิดเลย อ๋อนี่เป็นล่าง แล้วก็ปากกาล่าง
ครับปากกาปากกา เลเซอร์
อืม
ปากกาธรรมดานะครับแต่เปลี่ยนด้ามมันครับ
อ๋อปากกาธรรมดาแต่เปลี่ยนด้ามไม้อย่างนี้นะครับผม ก็วาดตามนี้นะครับผม
ครับผม
อืมเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะเนี่ย
ครับ
ฝึกสมาธิฝึกสมาธิ นี่ครับ วิธีทำนะครับผมเนี่ย สวยมากเลย สวยมากสวยมากสวยมาก มีพระธาตุประจำวันเกิดด้วยนะครับผม
ครับผม
เอออันนี้สวย นี่ครับ พระธาตุประจำวันเกิดนะครับผม โอ้สวัสดีครับ อันนี้ผู้ต้องขังหญิงเนาะอ๋อออกมาทำกิจกรรมอะไรครับวันนี้ครับผม
มีผัดไทยแล้วก็หอยทอดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ๋อออกมาขายผัดไทย
ค่ะ
อันนี้ขายใช่ไหม
ขายค่ะ
แล้วเงินเอาไปเอาเข้าไป
มี ฝึกวิชาชีพค่ะ
ฝึกวิชาชีพอ๋อเอาไว้ซื้อของ
ก็ฝึกวิชาชีพแล้วขายผู้ต้องขัง
มีแบ่งให้เราไหม
แบ่งค่ะ
แบ่งเนาะอ๋อ อ๋อทำผัดไทยด้วยนะครับผมข้างหน้านะครับผม
ค่ะ
มาอุดหนุนพี่ๆน้องๆ ผู้ต้องขังหญิงหน่อยนะครับผมเนี่ย โอ้แล้วใครสอนให้หรือทำเป็นอยู่แล้ว
ไม่ค่ะมีอาจารย์มาสอนค่ะ
จาก มีอาจารย์มาสอน
ค่ะ
อ๋ออาจารย์ข้างนอก
ค่ะ
อ๋อนี่ครับผม อร่อยแน่นอนเลยเนี่ย <laughs> นี่ครับ
อร่อยค่ะ
ออกมาข้างนอกเลย อันนี้ต้องประพฤติดีใช่ไหมถึงได้ออกมา <laughs> เนาะเออไก่ทำไม <laughs> ย่างตอนไหนเนี่ย อ๋อกำลังย่างอยู่เนาะโอเคขอบคุณมากครับผม นี่มาดูมุมนี้นะครับผมเค้ก เค้กก็มาจากนี่เหรอ
ค่ะ
ทำข้างในใช่ไหม
ค่ะทำอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อ
เราแต่งเองค่ะ เราทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ตามราคาค่ะ ของเราได้อย.สิบอย่างแล้วนะคะ
อยสิบอย่าง
ค่ะ
ยังยังไงอยสิบอย่าง
ก็ตรวจผ่าน
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เออข้อหนึ่งอะไร
นี่มีคุกกี้ค่ะ หนึ่งมีคุกกี้คุกกี้เนยสดนะคะ
อ๋อสิบอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างอ๋อ
ค่ะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างค่ะ
หัวหน้ามาแล้ว นี่รักเค้ก
ค่ะ
บังอบพระไส้
มาไส้ อันนี้
มัฟฟิน
มัฟฟินค่ะ บราวนี่ค่ะ
บราวนี่
นี่เค้กกล้วยหอมค่ะ
อ๋อมีเค้กกล้วยหอมด้วย ครับ เก่งมากเลยนะครับ ได้อย.ด้วย ผ่านอย.
และสมุดเป็นเล่มที่โอ้ยคู่กับใคร
อยู่กี่ปีแล้วถึงได้ออกมานี่ หรือว่าใกล้จะออก
ใกล้จะออกแล้วค่ะโทษต่ำสิบปีลงมา
ตามสิบปีลงมา
ไปรอบ
สู้ๆนะครับ
อันนี้ยี่สิบบาทค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก
นะครับ พอดีผู้ต้องขังผลิตเองทำเอง
ใช้ทำอะไรอ่ะ น้ำยาเนี่ย
ครับน้ำยาที่ผสมเป็นพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาอะไรพวกนี้ครับ
อืม
นะน้ำยาใส่ทองเนี่ยถูพื้น
ล้างห้องน้ำถูพื้น
ครับถูพื้นครับ แล้วก็จะมี ล้างห้องน้ำ
ทำเองใช่ไหมผสมเองข้างใน
น้ำยาล้างจาน ครับ ข้างในผสมเองทำเอง
ออกมาได้มีอาชีพแน่นอนเนี่ย
ครับผม
โอ
เป็นบรรจุภัณฑ์
้มีบริการตัดผมด้วย
ตัดผมสิบบาท
ตรงนี้ <laughs> โอ้ดีผมผมสั้นอยู่ตอนนี้ถ้าไม่น่าจะลองอยู่เนี่ย
สิบบาทครับมาได้เลย สิบบาทขอแค่ค่าอุปกรณ์วันนี้ออกมาใช้บริการ
เนาะ อ่าบริการประชาชน
ครับบริการประชาชนพอดีวันนี้เอาออกมาน้อย
ครับสุดยอดมากเลยครับใครอยากตัดผมสิบบาทนะครับถ้าถ้าถ้าวันปกติล่ะมีไหมตัดผม
ยังไม่มีครับตอนนี้มีแค่ล้างไอ้ล้างรถซักรีด
ยังไม่มี มีล้างรถเนาะโอ้
ครับ
ล้างรถคันเท่าไหร่พี่
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่ง
ครับ
ล้างดูดฝุ่นด้วย
ล้างดูดฝุ่นด้วยร้อยหนึ่ง
โอ้ถูกนะเนี่ย
ครับถูกครับดูดล้างดูดฝุ่น
เดี๋ยวผมผ่านมาจะแวะมาใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะ
ครับผม ได้เลยครับ
อ่าครับผม
ล้างรถมีกาแฟทรายทอง
กาแฟก็มี
กาแฟอร่อย
ถูกๆใช่ไหม
อาหารอร่อยครับราคาถูกมากเลย
โอ้ล้างรถร้อยเดียวน่าจะมานะข้างนอกร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ
<laughs> ขอบคุณมากพี่ โอ้ทางนี้จะเป็นอะไรเนี่ย
<laughs>
เสื่อแล้วเนี่ยหรือว่าอะไร
present present หน่อย
ฮะ
ใช้เป็นเสื่อก็ได้ เป็นม่านกันแดดก็ได้
อ๋อเป็นเสื่อเป็นม่านกันแดด จะทำจากอะไรอ่ะ
กล่องนมค่ะ
เอาถ้าแกะให้ดูหน่อย
ที่ได้แกะ แกะหมูอยู่นี่
อ๋อมันเป็นช่องว่างอย่างนี้เหรอ
อันนี้บอกต้องแกะจะเป็นแบบว่าให้มันต้องตัวนี้ก็ได้
อันเท่าไหร่อ่ะ
ยักษ์อันละหกสิบบาท
อ๋อม่านบังแดดทำจากลม นม
ค่ะ
กล่องนมนะครับผม อ๋อ
มันระบาดอยู่ท้าย
กองแดดมากกว่ามั้ง ทำเสื่อมันน่าจะทะลุ เนาะ โอ้ผู้ต้องขังหญิงเนี่ยหน้าตาดีทุกคนเลย เอามาดูช่างเสริมสวย อันนี้ฝึกอาชีพจากข้างในเลยนะครับออกมาเนี่ยเป็นช่างมือโปรเลยเนี่ย <laughs> เออใครเป็นหัวหน้าเนี่ย อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย มันมีอะไรบ้างอ้าวโปรโมชั่นวันนี้
จะมีสระได
สระได
ค่ะแล้วก็ยืดผมตัดผม
สระได ยืดผมเท่าไหร่ยืดผมเนี่ย
ยืดผมตอนนี้คิดที่หัวละสองร้อยค่ะ
สองร้อยน้ำยาอะไร
น้ำยาของชิชาโดของลูกค้า
โอ้อย่างนี้นะ
คือน้ำยาจะเป็นลูกค้าถือมาเองค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อันนี้เฉพาะค่าแรง
ค่ะ
อ๋อ อ้าวถ้าเขาไม่รู้อย่างเงี้ยมาไม่ได้ยืดเหรอ
ไม่ได้ยืดค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆ
อืม อืมวันนี้คือเจาะจงคือสระผมยืดรีด
ค่ะ สระผมรีดไดร์แล้วก็ทำเล็บเพชรเล็บอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อได้นะครับผม
นี่แกค่าบริการ
แล้ววันปกติไม่ได้ออกมาใช่ไหม
ไม่ได้ออกมาค่ะอันนี้เฉพาะ
ไม่ได้ออกมาโอ้
สองวันพิเศษ
ดีมากเลยวันนี้พิเศษวันนี้ก็พรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวโฆษณาทันอยู่โฆษณาให้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาได้นะครับผมอ่า มาเสริมสวยตรงนี้ครับใครอยากมา ยืดผมหรือว่ามาทำสีก็ซื้อมาจากข้างนอก
ค่ะคิดแต่ค่าบริการอย่างเดียว
อืม คิดแต่ค่าบริการนะครับผม
ค่ะ
โอ้
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
มาสนับสนุนน้องๆด้วยนะครับอันนี้เรือนจำพิเศษนครพนมนะครับผม มีแต่คนน่ารักเลย โอเคขอบคุณมากครับผม อันนี้จะมาดูซุ้มการนวดนะครับผม โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผมมีบ่อปลาด้วยนะครับผม
คูปองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคูปองที่ท่านได้รับแล้วเนี่ยท่านสามารถไปแลกของที่
ร้านนวดร้านนวด ขอถ่ายหน่อยปิดหน้าหน่อย
เชิญค่ะ จ้า
โอ้อันนี้เป็นการนวดอะไรเนี่ย
นวด
ฝึกอาชีพผู้ต้องขัง นวดแผนไทยโอ้นวดตัวราคาแปดสิบบาท นวดฝ่าเท้าห้าสิบบาท แปดสิบบาทในชั่วโมงนึงเหรอ
ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ออ ถูกมากเลย <laughs> น่ามานวดนะครับผม ขออนุญาตถ่ายนะ โอ้ โอ้เสือมาจากโน่นเลยเนี่ย <laughs> เสือมาจากโน่นเลย
ทำเองค่ะ
มีแนะนำไหมเนี่ย
ครับสี่สิบคันแรกไปแล้ว
ฮะ
แนะนำไหม
ตอนนี้ถึงยี่สิบห้าคันหรือยัง
ค่ะนวดตัวแผนไทย
อืม
พนม
ค่ะ
นวดตัวเนาะ
ได้
ค่ะ ชั่วโมงละ
อ่า
มาไว้บริการหลังเวทีแห่งนี้
แปดสิบบาท วันนี้เราลดครึ่งราคาเพราะว่าเป็นการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขังเราค่ะ
หรือท่านจะใช้บริการที่
อืมธรรมดานี่ก็
ธรรมดานี่
ร้อย
ที่ตึกอำนวยการบริเวณร้าน
ร้อยห้าสิบบาทของเรานวดตัวค่ะ
วันนี้คือโปรโมชั่นสองวันเนาะ
กาแฟ
ใช่ค่ะ
ยังมาทันนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้นะครับผม ตรงนี้ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่สองวันค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นการนวดตัวเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขังจะถูกกว่าราคาข้างนอกค่ะ
อ๋อ
ที่เราได้
ถูกกว่าถูกกว่าแน่นอนเนี่ย <laughs> ผู้ต้องขังน่ารักด้วยนะครับผู้ต้องขังหญิงนะครับผม ประพฤติดีนะครับถึงได้ออกมานี่นะครับผม
ใช่ค่ะประพฤติดี
ใครสนใจอยากนวดนะครับผมนวดแผนไทยนะครับผมนวดตัวนวดฝ่าเท้าเนี่ยก็มาหาได้นะครับผม
เชิญเลย
หน้าเรือนจำนครพนมนะครับผม
ค่ะเรือนจำกลางนครพนม
เรือนจำกลางนครพนม
ในช่วงนี้จะเป็นการ
อื ม
จะซ้อมของอบตใช่ไหมครับ
โอ้เก่งมากเลยแล้วใครสอนให้นะครับ
มาจากโรงพยาบาลค่ะ
หืม
โรงพยาบาลนครพนมเป็นคนมาฝึกสอนค่ะ
อ๋อโรงพยาบาลนครคือสอนตามหลัก
ค่ะ
สรีระเลยเนาะอ๋อกด
ค่ะ นวดผ่อนคลายของ
ทำการแสดงเวลาสิบนาฬิกาสามสิบ
ไม่ให้กดผิดจุด
ไม่ค่ะ
นาที
อ๋
เป็นการนวด
นะครับเหลือเวลาอีกประมาณสักเกือบ
อ แสดงว่าแพทย์แผนไทยมาสอนให้
ครึ่งชั่วโมงกว่านะครับประมาณสี่สิบ
ใช่ค่ะ จากโรง
อ๋อ
นาที
พยาบาลนครพนม
เราจะทำการ
จาก
เลยค่ะ
แสดงเริ่มต้นจากให้เตรียมตัวไปเลยนะครับหมายเลข
โรงพยาบาลนครพนมนะครับ สุดยอดเลยครับ
ทางนี้เป็นการนวดฝ่าเท้าค่ะผ่อนคลายเหมือนกันค่ะ
ทะเบียน ทางภาคีเครือข่ายอย่างนี้นะครับ
จุดฝ่าเท้า
นวดฝ่าเท้านะครับผมเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ใช้นะ
เท้าใช่
<laughs> ผู้ให้บริการผู้ใช้บริการ
ขาม
สบายไหมคะคุณแม่
นวดดีสบายไหม สบายเนาะน่าแนะนำให้คนมานะอ๋อเหลืออีกหนึ่งวันเนาะ
ชมรม
จัดเฉพาะช่วงเทศกาลหรือว่างาน
ใช่ค่ะแต่ปกติเราก็จะมีออกจากรูทตามงาน
อ๋อ ก็มี
มีค่ะงาน
อ๋องานไหลเรือไฟมี
ไหลเรือไฟก็มีค่ะ
ออกไปไหม
งานเขาดาวก็มีค่ะ พระธาตุพนมนมัสการพระธาตุพนมก็มีไปค่ะ
อืม ไปเนาะ อ๋อ ครับผม สุดยอดมากเลยครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้เหรอคะ อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนผ้าค่ะ
ห้องอบเหรอ
เผื่อเผื่อว่าเวลาลูกค้าใส่กางเกงมาแบบไม่สะดวกในการนวดเราก็จะมีให้
อ๋อเปลี่ยนผ้า
พอการแสดงสอง
เปลี่ยน
อ๋อ
ผ้าให้เปลี่ยนค่ะ
ชุดนี้เสร็จ คิดว่าท่านประธานเดินทางถึงบริเวณพิธีพอดี
ยังมีรูอยู่
ก็เผื่อว่า
นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งก็จะ
เราจะได้แบบว่า เพื่อแบบว่าไม่ว่า
แห่ท่านประธาน
กลัวแบบว่าจะเออทำผิดอะไรไม่มีค่ะโปร่งใสค่ะทุกอย่างค่ะ
อยู่บริเวณตั้งแต่แถวหน้าเสาธงนะครับหน้าร้านกาแฟ
โปร่งใส เป็นไงครับสบายดีเนาะ โอ้ ดีมากเลยราคาถูกด้วยเนาะน่ามาสนับสนุนอ๋อ
ก็จะขึ้นแสดง
ฝีมือแรงงานผู้ต้องขังหญิงนะครับผมประพฤติดีได้ออกมาข้างนอกได้นะครับ
การแสดง
โอเคครับขอบคุณมากครับ
พี่น้องไม่ต้องห่วง
สวัสดีครับอันนี้ซุ้มอะไรครับผม
มีการแสดงทั้งวันแน่นอนหลังจากพิธี
ซุ้มผักปลอดสารพิษของเรือนจำค่ะ
เปิดเสร็จนะครับ
อ๋อผักปลูกข้าง
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้ว
ในเลยอ๋อผู้ต้องขังปลูก
ใช่ค่ะปลูกปลูกในนาแปลงใหญ่ค่ะเป็น
นะครับของรางวัลมาถามมา
อ๋อนา
เป็นเศรษฐกิจของ
อีกแล้ว
แปลงใหญ่
นาแปลงใหญ่ใกล้ๆเคียงกันค่ะ
เรามาเอารางวัลจริงๆของรางวัลของที่ระลึกท่านได้รับคูปองไปแล้วนะครับท่านสามารถ
อืมอันนี้ผักบุ้งนะครับผมสวยมากเลย ใส่ปุ๋ยไหมเนี่ย
เป็นปุ๋ยคอกธรรมดาจาก
ไปแลกผลิตภัณฑ์งาน
ปุ๋ยคอก
ขี้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกวัวเราเนี่ยค่ะ
ฝีมือของพี่น้องผู้ต้องขังเราได้นะครับของใช้ที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวนะครับ
อ๋ออันนี้ล่ะ
นี่
แตง
เราเตรียมเอาไว้เนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
แตงไทยกับมะละกอ นี่เหลือแค่นี้อาจารย์มาถ่าย
อืมปลูกปลูกข้างใน
อย่างเช่น พวงกุญแจ น้ำยา
ขายถูก
แล้วไข่ล่ะครับแล้วไข่ล่ะ
ผสมน้ำยา
ๆไข่ไก่จากฟาร์มไข่ไก่อารมณ์ดีเราค่ะ
เอ็มข้าวสารนะครับ
เราเลี้ยงเอง
ข้าวสารสองร้อยกระสอบ
อ๋อเลี้ยงเอง
ค่ะ
กระสอบละหนึ่งกิโลกรัม
ใช่แผงละเก้าสิบบาท
มีพันกล้าไม้ด้วยนะครับให้ท่านแรกท่านชอบสิ่งไหนท่านแลกไปเลยนะ
สดๆเลยเก็บวันต่อวัน วันหนึ่งก็จะได้ประมาณเกือบสามแผง
อืม
ครับท่านแลกเอา
เท่าไหร่ลูก เอา
นอกจากนั้นแล้ว
ไก่กี่ตัวได้สามแผงน่ะ
ในการจัดกิจกรรมมหกรรมส สร้างงานสร้างอาชีพ
ไก่ ร้อยนะคะ
ของตอนโคกหนองนา
ไม่
ไก่ร้อย
โมเดลในปีนี้
ถึงร้อยหกประมาณเจ็ดสิบตัวนี่แหละ
ทางเรือนจำกลางนครพนมได้จัดกิจกรรม
อ๋อ ได้สามแผง
ประมาณสิบบาทเลยเนาะ
อื่นๆอีกมากมาย
วันหนึ่งได้สามแผงเยอะนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ถือว่าเยอะค่ะ
อ๋อ
แข่งขัน
มันออกทุกตัวเลยค่ะอาจารย์
ตำส้มตำลีลา
แสดงว่าออกทุกตัวนั่นอ่ะ
แน่ วันนี้จะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวหลังพิธีเปิดเรามาชมกันนะครับมีหลายทีมส่งเข้าแข่งขัน
โอเคขอบคุณมากครับผม เรามาดูซุ้มนี้นะครับผม
มีการแข่งขันจับปลาขอนปลาขอนก็เป็นภาษาอีสานนะ เป็นประเพณีกิจกรรมของชาวอีสานของเรา
สวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย
ปลาของเราจะตัวโตแค่ไหนใครจะคนจับได้รางวัลเราโอ้โห
เกษตร <laughs>
เงินรางวัลก็มากมายนะครับ
คณะเกษตรและเทคโนโลยี เอ้านี่มาจากมหาลัยเกษตรเหรอ
มีการ ประกวดแข่งขันซัดฟางข้าวให้เข้าเป้าว่าอย่างนั้นนะ
ใช่เหรอ ฮะ
อันนี้ก็จะอยู่บริเวณ
<laughs>
ไร่นาสวนผสมนาแปลงใหญ่อยู่ฝั่งโน้นนะครับกิจกรรมเหล่านี้
อ๋อ อันนี้ปลูกจากข้างในเกษตรเหรอแปลงแปลงตัวอย่างใช่ไหม
มีการแสดงบนเวที มีการแสดงดนตรีสอง
ตรงไหนมาเลยตรงนี้เหรอ
เสียงพิณสองฝั่งโขงจากมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ
โอ้ หน้าคุกเนี่ย
ท่านก็ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ร่วมกิจกรรมอื่นๆของเรือนจำกลางนครพนมได้เลยนะครับ
ใครสนใจมาสนับสนุนน้องได้นะครับมาถึงได้พรุ่งนี้นะครับ เป็ดไข่ไข่ก็เลี้ยง ไก่ไข่ข้างในอ่าเป็นการฝึกอาชีพด้วยเนาะ จบมานี่ทำได้เลยเนี่ย โอเคขอบคุณมาก
ตอนนี้ก็หอมหัวก็ไม่ต้องไป
โอ้ส้มก็มีโลเท่าไหร่ในส้มเนี่ย
ท่านเดินเมื่อยก็ไปนวดนะครับ
หวานไหมเนี่ย
นวดได้โดยเฉพาะฝั่ง
ฮะ ชิมหน่อยดิ
อุดหนุนฝั่งนี้แล้วก็ไปอุดหนุนฝั่งนู้นบ้างไปดูซิว่าข้าวหลามของเรือนจำกลางนครพนมจะหวานมันขนาดไหนอันนี้เป็นข้าวที่ได้มาจากนาสวนนาแปลงใหญ่ของเรา
อันนี้จะเป็นส้มมาจากไหนครับสวนไหน
นะครับส่วนหนึ่งเราดีนะครับ
ฮะ มะพร้าวปั่นแก้วนึง
จับสลากเลยบริเวณทางเข้า
มาจากไหนครับเนี่ย
บริเวณจุดลงทะเบียนนะครับ
ฮะ อำเภออะไรนะ
ท่านใดจะได้ตำก่อน
นาแก
หรือจะตำพร้อมกัน
ผมได้ยินเป็นท่าแค
หรือท่านจะตกลงกัน
โอ้อำเภอนาแกนะครับมาจัดซุ้มนะครับผม
วันนี้มีรางวัลให้ด้วยตามส้มตำ
มะพร้าวปั่น อืมอันนี้ละครับมาจากไหนครับผม คำเพิ่ม
มีมีหางเครื่องขึ้นมาโชว์สักหน่อยไหมล่ะ
คำเกิ้ม อำเภอเหรอหรือว่าบ้าน
วงดนตรีเออถ้ามีก็แบ่งมาสักสองสามคนให้พี่น้องเราได้ชมไป้พลางๆหน่อยเพราะว่า
อำเภอเมืองบ้านคำเกิ้ม โอ นี่ขายพวกผลไม้เนาะ
เจอแต่นักร้อง
นี่อะไรเนี่ย
อยากดูแดนเซอร์ว่าอย่างนั้นนะ
ฮะ
ลูกพลับค่ะ
อ๋อขอชิมหน่อยลูกเท่าไหร่
เออเอาแบบประเทศเพลงล้ำกับว่าได้บอก
เพราะอะไรดีคะ
แม่กินข้าวเออก็จะกินเป็นชั่วโมงกินข้าวก็
ห้าสิบบาทจ้าหนึ่ง
คงไม่ได้ปลูกเองหรอกเนาะ
กินแป๊บนึง
ลูกพลับนี่ไม่ได้ปลูกเองค่ะ
อืม
จากน้อยแหนผู้สาวเสือส่งขึ้นมาเราเจ้าสิบเยทูยูนะ
ไม้
อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงจากวงคุณชายทองนะครับ
เรามาชิมนะครับผมผลไม้จากร้านบ้านคำเกิ้มนะครับออกมาอำเภอเมืองนะครับ มากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ